ในหลวงร.9ได้เสียสละได้ทุ่มเทพระวรกาย ท่านสู้ตามวิธีของท่าน สู้อย่างชาญฉลาดสู้อย่างเขาเรียกว่าเอาชีวิตเข้าเสี่ยงเข้าแลก ที่ผมบอกในคลิปเมื่อวันที่3ว่า ไอ้เปรมก็คุมเชิงอยู่ในประเทศไม่ออกต่างประเทศเหมือนกัน เห็นไหมครับมันมีความในอยู่แต่เราไม่รู้ เราปล่อยให้พระองค์ท่านสู้อย่างโดดเดี่ยวแต่ว่าด้วยบุญญาธิการของพระองค์ท่านหนึ่งคนท่านสามารถที่จะ ดึงหัวใจคนไทยให้รักพระองค์ท่านรักสถาบันตรงนี้แหละครับที่เป็นอุปสรรคใหญ่หลวงที่ไอ้เปรมมันแค้นมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านใช้ความเป็นพระมหากษัตริย์ เดินไปทุกตารางนิ้วเหงื่อไหลใครย้อย รักประชาชนที่ออกมาจากหัวใจของท่านทุกคนสัมผัสได้หลายคนถึงเห็นในหลวงก็น้ำตารื้นนะครับเพราะความดีที่บริสุทธิ์ไงครับประชาชนรักท่าน รักในความเป็นในหลวงที่ทรงเมตตาทรงทุ่มเทผมถึงบอกว่าท่านมีโครงการดีๆออกมาเยอะแยะแต่ข้าราชการเนี่ยไม่ตอบสนองทำให้ผลงานของท่านเนี่ย หลายๆโครงการมันถึงไม่คืบหน้าเรื่องนี้ผมไม่ได้พูดเองอาจารย์นิรันดร์ประเสริฐสังเนี่ยเป็นคนบอกว่าถ้าข้าราชการสนองงานพระองค์ท่านตามที่ได้วางแผนได้วิเคราะห์มันจะช่วยประเทศชาติได้เยอะกว่านี้ ข้าราชการมันจะสนองได้ยังไงล่ะครับอย่าว่าแต่โครงการในหลวง ถนนที่สร้างอยู่เห็นไหมทั่วประเทศไทยเนี่ยงบประมาณมหาศาลที่ลงไปสร้างถนนแต่ละสายเนี่ย สร้างเสร็จไม่ถึง6 เดือนนะครับพังหมดแล้ว มันกินกันตั้งแต่ผู้รับเหมา ข้าราชการนักการเมือง งบลงไป100 บาทถ้าสร้างถนนสัก100 บาทเนี่ย รับรองว่าถนนนั้นใช้20 ปีก็ไม่สึกต่อให้รถ10 ล้อ20 ตันรถกระบะ20 ตันเนี่ยแต่นี่ถนนหลายสายครับเจ็บใจครับเรารอตั้งนานให้มันสร้างเสร็จ ขณะที่มันสร้างเราก็ขับยากลำบากมันสร้างเสร็จไม่ถึง6 เดือนครับเอาอีกแล้วทรุดหมดแล้ว นี่ฮะเพราะมันกินกัน การโกงกินมันมาจาก1ผู้รับเหมาก่อน2ข้าราชการผู้ที่ตรวจรับงาน3นักการเมืองผู้ที่ของงบไปลง100 บาทมันก็เลยมีเงินไปสร้างถนนเต็มที่ผมว่า ไม่เกิน40 บาท อีก60มันแบ่งกัน ถนนในประเทศไทยมันถึงทรุดเร็วนี่ฮะนี่ขนาดโครงการทั่วไปมันยังโกงแล้วโครงการพระราชดำริ ข้าราชการเหล่านี้มันก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ในหลวงยันเอาไว้ ไปเอาความรัก ราช พระสงฆ์นิกรมีต่อท่านเนี่ยศาสนาพุทธไม่เหลือแล้วครับ แต่เมื่อท่านไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ ท่านไปหาพระท่านนิมนต์พระเข้าวังเนี่ยความเป็นพุทธมันเลยอย่างเข้มข้น ประชาชนก็เลยเป็นเกราะให้พระองค์ท่านโดยที่ ไอ้เปรมมันก็ทำถ้ามันจะมาโจมตีในหลวงด้วยเรื่องพวกนี้มันก็เท่ากับมันเปิดหน้า มันก็ไม่กล้าแลกมันก็เลยต้องรอจังหวะรอเวลาที่พระองค์ท่านประชวรเห็นไหมครับ ถึงแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแต่มันพลาดนะครับไอ้เปรมมันก็พลาด ตรงที่ว่ามันก็ไม่เคยทำให้แนบเนียนโดยการตามเสด็จในหลวงไปกราบหลวงปู่สวงหลวงพ่อปู่แหวนหลวงพ่อคูณไม่มีภาพไอ้จอมกบฏเปรมติดตามไปเลยไอ้เปรมมันทำอะไรขณะที่ในหลวงไปหาพระเกจิเหล่านั้น มันคุมสามเหล่าทัพครับ มันคุมกองกำลังแบบแน่นเปี้ยเลย มันคุมกองกำลังแบบ ไม่ให้มีช่องว่างเลย เพราะฉะนั้นในหลวงก็เลยมีประชาชน มีศรัทธาของประชาชนเป็นเกราะส่วนไอ้เปรมก็มีทหารเป็นเกราะทหารเหล่านั้นอย่าไปโทษเขาเลยครับ เขาก็เข้าใจว่าไอ้เปรมนี่คือตัวแทนในหลวงการภักดีต่อเปรมก็เท่ากับจงรักภักดีต่อสถาบันทหารเหล่านั้นเขาก็คิดแบบนั้นครับ จะมีทหารที่รู้ว่าไอ้เปรมไม่ได้จงรักภักดีก็คือไอ้พวกมุสลิมเพราะมันรู้เพราะมันถือว่าเปรมนี่คือสุลต่านของมัน เพราะฉะนั้นมันก็มีการคุมเชิงกันลักษณะแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นมองทบทวนไปดีครับว่าตั้งแต่ปี 2530 เป็นต้นมา ตั้งแต่ยุคชาติชายเนี่ยสมัยนั้นประเทศเราเจริญรุ่งเรืองส่งของส่งออกต่างประเทศนี่โอ้โห มากมายมหาศาลตอนนั้นยังไม่มีตราฮาลาลเลย การส่งออกนี่เฟื่องฟูอสังหาริมทรัพย์นี่โอ้โหขายที่ดินกันแพงๆ ชาติชายโดนปฏิวัติเรียบร้อยครับ จากนั้นจนถึงบัดนี้ก็ดิ่งมาตลอดมาโงหัวขึ้นหน่อยก็ตอนรัฐบาลทักษิณสุดท้ายก็โดนปฏิวัติทุกครั้งที่ประเทศชาติจะเจริญเนี่ยมันจะหาเหตุ ทำลายนายกรัฐมนตรีคนคนนั้นด้วยข้อหาโกงข้อหาคอร์รัปชันข้อหา ไม่จงรักภักดีแต่ละข้อหานี่คือโอ้โห หนักมากแล้วสุดท้ายต้องหนีหมดนะครับ